สวัสดีครับสำหรับผมดักแซดไนท์ครับ วันนี้ผมก็จะมาอยู่กับ Akinator นะครับ ที่จริงถ่ายคลิปไปแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ <laughs> เผลอลบอ่ะ เผลอมือไปโดนลบ นี่ดูดิ โอ้ เมื่อกี้ที่ผมถ่ายไปก็ไม่บอกครับว่าใคร เดี๋ยวจะเอาใหม่กันแล้วกัน <coughs> จาก part ที่แล้วที่เอาเป็นผู้หญิงทุกคนเลยใช่ไหม เช่นพี่กิฟต์ โนอาแล้วก็ อาสึนะนั่นแหละมา วันนี้จะมาเอาผู้ชายบ้างนะครับ แล้วถ้าใครเห็นผมไอ้นั่นอ่ะ เอ้ย ถ้าใครเห็นใครได้ดูคลิปนี้ก็คือ ใครได้ดูคลิปนี้ก็จะ เอ้ยแม่งผิดว่ะ เอ้ย <coughs> ก็คือจะไม่ คือผมจะเลิกอัดคลิปถึงวันจันทร์เลย เอาง่ายๆคือยูทูบเบอร์เนี้ย <coughs> Asian ไทย Transsexual เฮ้ย รู้แล้วล่ะ <laughs> รู้แล้วล่ะ รู้แล้ว แม่งกูว่ารู้แล้วล่ะ พี่นิว กับพี่นิว นิวคุงและคุณซ่าครับ พี่นิวอ่ะ ก็อยู่แก๊งอาจจะอาบเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยวผมก็จะเอาคนอื่นบ้างกัน อาจจะไม่ได้เหรียญเพราะเมื่อกี้ผมทำคลิปอ่ะ แล้วเอาคนนี้ไปแล้ว เสร็จแล้วแม่งดองอ่ะ แม่งมันแบบโอ้ my goodness มาก แม่งโคตรโหดอ่ะ เอาผู้ชายอีกเอาผู้ชายอีก จะ <coughs> เมื่อกี้ที่ผมเล่นแล้วผมหัวลบคลิปผมเอาคาเนกิไปแล้วมันแทบไม่ได้แล้วคราวนี้ผมจะเอาไม่เอาคาเนกินะครับ แต่ผมจะเอาคนที่คล้ายๆคาเนกิ ปีเตอร์ซอส ไมจิเชียล ก็นะ มา โอ๊ย มีบลอนด์อยู่ <coughs> บอกไม่ไปแล้วกัน สโมกไม่สโมกครับ ไฟ ไม่ใช่ ใช่ มันไม่ดี ไม่ใช่วันพีชจ้า ทำไมมึงถึงไอ้นั่นขนาดนี้ มึงนี่มันเทพจินนี่จริงๆ <coughs> จินนี่นี่มึงเทพจริงๆ <coughs> ยาคุโมะโอโบริ <coughs> ในเรื่องโตเกียวกูลนะครับนี่ผมก็ดูเหมือนกันนะโตเกียวกูล ก็ยาคุโมะโอโบริแต่เรียกอีกอย่างนึงสั้นๆว่าเจสันเนี่ย คราวนี้จะเอาจากไอ้นั่นก็ละคราวนี้จะเอาคนนั้นก็ละกันคนที่เราชอบเป็นที่สองของ เรื่อง Hyperdimension Neptunia นะครับ <coughs> male ไม่ใช่เป็น female ดิจ้าก็เรื่อง Hyperdimension Neptunia ก็ นะทุกคนน่าจะเดากันง่ายๆนะครับ น่าจะพอเดากันง่ายอยู่ Black Hair เราเลือก Hyperdimension ไฟวิดาซอสเปล่าไม่ใช้หอกครับ แม่ง จะรู้ ก็ รู้สึกผมพลาดอะไรไปบางอย่าง พลาดอะไรไปบางอย่างนะ ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ บินดิบินครับ female ดิไม่ใช่ male ว่าจะเป็นกระเทยเหรอ เอ้า จะเป็นนิดแอนิเมชันแล้วแม่งลอนๆได้ไงวะ แม่ง แม่ง เอ้า เอ้า คิงพ่องอ่ะบอกออไวฟ์ <coughs> เป็นเทพธิดา เป็นเทพธิดาเว้ย โอ้แม่งรู้ละรู้ละกูว่ารู้เอ้า แม่งถามมาดีๆอยู่แม่งมาตอบเฮียอะไรไม่รู้โอ้ skateboarder เอ้าก็บอกจะเป็นนิดแอนิเมชันแม่งจะไอ้นั่นได้ไงวะ โอ้ย ผู้หญิงแขนเล็กเปล่าวะ ไม่งงอะ มีปีครับ มันไม่ถามเลยออกมาจากเรื่องอะไร งานไงมึงผิดจริงด้วย มึงโดแม่งผิดการผิดครั้งแรกของ จีนี่นะครับ Sword Art Online ไหม DreamWorks Animation ไหมอะไรของแม่งวะ มีซีเตอร์ แม่งแอนิเมชั่นอนิเมะไม่ว่าชา GTA V สัตว์ แวมไพร์ที่ไหน เทพธิดามันใช่ god อะไรพวกนี้เปล่าวะไม่ใช่เขาก็เป็นแค่เทพธิดา มึงจะอะไรมากวะ โอ้ย ไม่ มึงถามมาโคตรไม่เข้าเรื่องเลยอะ <coughs> ไม่สาวใหญ่ด้วย ไม่ใช่ ไม่ มึงบอกไปอยู่ มันเพิ่งถามเลยนะว่า green hair ผมเพิ่งบอกว่าก็อาจจะใช่ Angel บอกว่าเทพธิดาเนี่ย Magician Power ถ้า Special Power ถึงจะใช่ <coughs> มันจะอะไรมากเนี่ย ก็บอกเทพธิดาโอ้ย เบิร์ดพองเบิร์ดถูกเบิร์ดกะโหลกมึงอะเด singer เปล่าไม่ใช่ มี long hair ใช่ ใช่ รู้แล้วครับ จะดูได้มึงจะถูกได้ป่ะ เออถูกครับเบล ตัวที่ผมชอบเป็นที่สองของไฮเบอร์แมนชั่น เนปจูเนียเลยจากตัวที่ผมชอบที่สุดคือโนอา ที่จริงไอ้ที่ผมยกเลิกคลิปไปมันก็ ไอ้นั่นไปแล้วนะ ต่อไปคนสุดท้ายผมจะเอา คนที่ชอบเป็นผู้หญิงเหมือนกันแหละ เอาคนที่ชอบที่สุดในเรื่องอากาเมะกาคิวแล้วกัน <coughs> ก็มันน่าจะง่ายนะ ไฟ ไม่ใช่ซอส ไม่ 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 แบล็คแฮร์ไม่ใช่คิวฮิแมน เอ้าไม่กำลังจะพูดอยู่มันจะง่ายไปไหมแม่งตอบถามแบบตอบได้รัวๆเลยอะ ลอนดอนไม่เอ้ย เอ้ย คือจะบอกอ๋อแม่งรู้แล้ว มึงรู้ได้อย่างง่ายได้เลยไอ้จีนี่หนึ่งตาเดียวมึงกากไปหน่อยแต่ตานี้มึงโคตรเก่งเลย มึงรู้เร็วเกินนี่ไม้ <coughs> ไม้เขียนผิดว่าเนี่ยวะ เขียนผิดไหม ไม่รู้อะเขียนผิดไหมวะนี่มันไม้นะ มันต้องไม้ดิ มัน MIKE ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่แต่นี่ไม้ก็แบบรอนอีกแล้วโอ๊ย ไม่รู้เลยจะเอาอะไร แม่งเก่งมาก เอาทั้งเอาแต่เวลอะกว่ามันจะหาได้ <laughs> เวล แม่งคือแบบน่ารักเนี่ยเด้งหนึ่ง <coughs> เด้งดึงมาก <laughs> โอ๊ยแม่งอย่าหือเลยว่า ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์บวก Subscribe นะครับแล้วมัน ก็ถึงอย่างที่ผมบอกต้นคลิปว่า เดี๋ยวถ้าใครได้ดูคลิปนี้ก็จะ ไม่ได้ดูถึงวันจันทร์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องจบแค่นี้ครับ รอวันจันทร์หน้าก็ น่าจะได้ดูครับ รอบวชเสร็จก่อนบวชเสร็จจันทร์หน้าเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์กดแชร์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบาย